เออ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาทางจังหวัดศรีเกษเนาะครับผมเนาะก็เลยจะมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อหญิง คุณพ่อหญิงช่วงหนึ่งกระดังกระหึ่มครับผมสามงวดซ้อนเนาะถึงว่าจะผิดพลาดไปบ้างก็บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้ฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยเดินทางมาแล้วก็เลยมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปถามเบิ่งเนาะครับเนาะไปถามเบิ่งน้ำพ่อหญิงว่าเป็นยังไงครับช่วงนี้ มี บ่ว่าจะเป็นผีลูกชายหรือว่าผีพี่ชายมาหาหรือบ่เนาะ พี่ชายหรือน้องชายเนาะ น้องชายตัวโอ้พอเที่ยงเองก็บ่ได้มาในสองสามงวดนี่ก็ลืมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปครับบ่หลายยายห่างเข้าไปฟังนำกันเลยว่าพ่อหญิงจะให้ตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องงวดนี้เป็นตัวใดแน่ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับคุณพ่อหญิงครับผม
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะมาถามข่าวถามข่าวคือสิบ่เห็นหน้าเห็นตากันหลายงวดแล้วเนาะ
<laughs> แม่นเนี่ย <laughs>
<laughs> ว่าเที่ยงกับบ่ได้ว่างครับผมบ่จักค่าโคกน้องหน้าบ่ได้ไปไสมาไส
แม่นเนี่ย อ่า
พอดีเดินมีโอกาสเดินทางมาก็เลยมาสอบถามเบิ่งเป็นจังไดพอ เข้าบ่งวดที่ผ่านมานี่
โอ้ งวดของผ่านมามันผิดผิดเป้าเนี่ยยังน้อยๆแม่นเก้าหนึ่งมันออกศูนย์เก้า
ผิดเป้าแม่นบ่ โอ้ให้เก้าหนึ่ง
<laughs> แม่น
โอ้ถือว่าสุยเด้อครับท่านผู้ชม
<laughs>
ผิดก็แบบว่าผิดบ่บ่น่าเกลียดนะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักเลขพ่อหญิงก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือได้ครับ ให้เก้าหนึ่งออกเก้าออกศูนย์เก้าเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ งวดนี้ฝันหรือบ่พองวดนี้
ฝันอยู่ฝันเมื่อคืนฝันอะไรไปไต่อึ่งนะ
ไปไต่อึง
อ่าเนี่ยเนี่ย
ว่ายฝนตกแห้งบ่ได้ไปไต่อึง
<laughs> ฝันนะความฝันฝันว่าอึ่งมาเต็มซ้ำเมื่อคืน
โอ้
อ่าอึ่งมาเต็มซ้ำละ อึ่งเป็นอึ่งก็อึ่งมีแต่แม่ไข่นะ
อึ่งแม่ไข่โอ้ยก็แสบแล้วเนาะ
<laughs> มีแต่แม่ไข่ <laughs> บัดนี้เอาบัดนี้ก็มา มาหอดเฮือนมาเทใส่กะละมังแล้วเต็มกะละมังบัดนี้ก็เลยว่า เอามัดย่างก่อนเลยว่ะ
โอ้บ่ต้มเลยย่างเลย
ย่างก่อนจะค่อยย่างแล้วยังค่อยต้มนะ
โอ้ย่างก็จะก็ไปต้ม
แม่นในความผันนั่นนะ
โอ้สูตรไผสูตรมันเลยครับท่านผู้ชม
อ่าต้มใส่ใบขามอ่อนนะสีส้มๆนะก็เอ้ย
ง่าย แซ่บแล้วเนาะ
สมปรวยปันหยังเลยแม่ <laughs> ตามแก้วเกินโอ้ยหมดเท่านั้นเด้อว่ะ
ตำแก้วแน่เนาะจักหน่อยเนาะ ได้หลายแห้งไหมบ่พ่อหญิง
บ้านนี้ ได้หลายได้เต็มกะละมังใหญ่นี่ล่ะ บ้านนี้มีแต่แม่ไข่ <laughs> มีแต่อึ่งไข่นะ บ้านนี้ก็เลยเอามาย่างแล้วก็ต้มนะ
ครับ
ต้มต้มบ่ได้ย่างหมดได้แยกว่าจะต้มกินมื้อใหม่แน่ว่า
ขังไว้ก็มี
ขังไว้ก็มี
อืม
บ้านนี้ก็เลยต้ม ย่างย่างก็เอาพอกินเนาะ แล้วก็ย่างแล้วก็ต้มนะบัดนี้ต้มใส่ใบขามอ่อนส้มๆ มาเนี่ยก็กินอยู่แล้วบัดนั้นกับหมู่มาขอกินน้ำบัดนี้ หมู่นะหมู่เพิ่นเขา ตายไปแล้วนะหมู่เนี่ยเป็นตายไปแล้ว
โอ้ หมู่ผู้เสียชีวิตไปแล้ว
อ่าเพิ่นก็มาขอกินน้ำเพิ่นก็ถือเหล้ามานำแม่ถึงมาพอดีตัวนี่วะ <laughs> เหล้ามันเป็นเหล้าสี่สิบบัดนี้ <laughs> เหล้ากวดบางใหญ่เหล้าสี่สิบนะกวดหนึ่งมันถือมา
ครับผม
ถือข้อแถเนาะวะ <laughs> เออมากินแต่
มากินต้มอึ่งน้ำถือเราไม่กินสู้กินพร้อม
แก้มก็แก้มก็ต้ม
ว้ายมันก็เข้ากันแล้วเนาะพ่อพ่อหญิงเนาะ
เข้ากันแล้วบรรยากาศ เหมาะพอดีตัวนี่วะ <laughs> โอ้ถึงมามเนี่ยว่ะ วันนี้อิ่มเนี่ยมันมาต้มอยู่ในเฮือนนี่ละในเฮือนหลังนี่ละเฮือนบ้านบ้าน
ต้มอยู่เฮือนบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดนี่
งานบ้านเจ้าของนี่ละ อืม วันนี้ก็ อิ่มไปอิ่มมันวันนี้ก็เอ้า อิ่มเลยว่ะแยกกันไปนอนเด้อว่ะ ต่างคนต่างไปนอนว่ะ บัด
ในความฝันยังไปนอนอีก
ไปนอนอีกบัดนี้ก็ บัดหิวใหม่จะมากินใหม่ว่านะ
อ๋อ
อ่าบอกหมู่นะ
มัน
ตัวอยากตัวอยากมาใหม่ด้วยอึ่งอึ่งเขายังหลายอยู่ว่ะเนี่ยเนาะ
เออ
<laughs> ไต่มานะมันยังหลายอยู่ว่ะ เออจะพอมากินกันใหม่ว่ะ เออมาบัดรุ่นก็จังเอาเหล่ามาใหม่ว่านะในความผัน
<laughs> เอาแนวแก่มานำเด้อที่หมอ
<laughs> โอ้ยหาแนวแก่มานำเนาะบนมันสิลองข้อว่ะ
เออ
นะคนก็มักอยู่แล้วนะตัว
โอ้แต่ว่าผู้มานี่คือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
<laughs> แม่น
ผู้ที่มากินต้มอึ่งน้ำพ่อหญิงนี่
แม่น
อืม
อืม
เอาเหล่าขาวหน่อยเอาเหล่าขาวใหญ่ครับมา
แม่นเหล้าขาวใหญ่
มา สู่พ่อหญิงกิน
แม่น
เพิ่นก็บ่มาซื่อๆเนาะเพิ่นก็มามีแนวติดไม้ติดมือมานำ
บ่มาซื่อ ติดไม้ติดมือมานำเพิ่นถือเหล้าขาวมาให้กิน
อื
อืมเหล้าเพิ่นเหล้าสี่สิบบัดนี้
ม ครับ
อืม พอมัน
เป็นจังไดอีกพอ ยามสิเมื่อเพิ่นเพิ่นได้บอกอิหยังอยู่บ่
มัน เพิ่นก็บ่บอกแล้วนี่เด้อเหล้าเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้นี่ นี่ล่ะใน นี่ล่ะเลขก็สิอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่านะ
อื
เออในในนี่นะในสี่สี่สิบนี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ม สี่สิบเพราะว่าเราเป็นเราสี่สิบดีกรี
<laughs> แม่น
อืม
<laughs> มันก็เลยว่าสี่สิบมันก็สี่ศูนย์แล้วว่ะ
ก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะพอเนาะ
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนี่แล้วว่ะ
อ๋อ
<laughs> คนก็ตายแล้ว
อ๋อคนตายก็เป็นศูนย์เนาะ
<laughs> เป็นศูนย์
ถือเหล่ามากวดหนึ่งก็เป็นสี่สิบเอ็ดปีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
แม่น เท่านั้นแหละคันแม่สามตัวก็หนึ่งสี่ศูนย์ไปจั่งซี้หรือศูนย์สี่หนึ่งไปจั่งซี้
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งจังซี่บ่พอ
ไม่เท่านั้นตัวตัดหน้าตัดหลังก็แล้ว
เนาะมันก็บ่หลายตัวได้เนาะ
บ่บ่มัน
ก็มีแค่มีแค่สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เออมันก็บ่ไกลกันเราเรียกเนาะมันมันเฮี้ยงตัวเก่านี่ล่ะ
ครับ อื
พอในความผันน่ะนะ
ม โอ้งวดก่อนออกสี่สองเนาะ
สี่สอง
มันอาจจะเพี้ยนมาอีกแต้มหนึงก็ได้แม่นบ่พอ
มันเหมยมันอยู่ใกล้ๆมันบ่หนี
เพราะว่าตั้งแต่พ่อหญิงฝันแต่ที่ที่ผีลูกชายมาบอกนั่นออกไล่แต้มกันเลยครับสามงวดซ้อน
ไล่ ไล่เลย
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าได้เนาะแม่นเนาะพอเนาะ
อืม แม่นไล่เลยยังว่าไล่แต้มเลย
เออก็บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมามันก็ออกสี่สองงวดนี้หมู่ที่เสียชีวิตไปเพิ่นถือเหล้า เหล้าขาว เนาะครับผมเนาะสี่สิบดีกรีมาหาพ่อหญิงมากินต้มอึ่งอึ่งกึ่งแม่ไข่เต็มท้องว่าซั่น
แม่น เต็มท้อง
โอ้ย่ามสิย่ามสิไปต้มยังย่างก่อนได้อครับท่านผู้ชมเอาไปย่างซะก่อน
ย่างย่าง
เออเห็นเห็นแต่คนจีนเขาเจ้าก่อนเขาเจ้าสิต้มสิตุ๋นนี่เขาเจ้าต้องไปย่างไปเผาซะก่อนเออพ่อหญิงก็เฮ็ดเป็นเนาะ
แม่นเฮ็ด
เฮาเฮาต้มซะเฮาเอามาย่างเฉพาะแต่แต่ตอนเฮาสิกินแม่นบ่
ย่างเฉพาะสิต้มกินนี่นะ
อืมตัวไหนที่บ่บ่ได้กินกะว่ากินอิ่มซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่
ย่าง อืมเฮานับแม่น
ตัวไหนที่พอได้กินก็ขังไว้ซะก่อน
ขังไว้
อ๋อ
อืม บัดคาบไม้ยาก็เอามาย่างไม้ก็ต้มไม้
ยังได้ส่วนเพิ่นมาอีกคือเก่าอยู่
ส่วนมาอีก
<laughs> เพิ่นเสียชีวิตไปโดนบ่พ่อหญิง
ในห้าปีแล้วบ่ทันได้เฮ็ดบุญดอก
ห้าปีล่ะ
อืม
อืม
ตายไปรถชน
โอ้รถชนคือกันบ่นี่
รถชน
โอ
อืม้ชนในพุ่นล่ะในทางดำพุ่นไปตลาดรถไปชน
อืมโอนขี่มอไซค์ไปวันซะ
ขี่มอไซค์ไป
โอ้บ่ได้แท้
อืม
ก็บ่แน่เด้เนาะพ่อหญิงเนาะเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้เด้เนาะ
มันเขาก็ แม่นอยู่แม่น
ที่เราขาวขวดใหญ่มาขวดเดียวพ่อหญิงก็แปลให้เป็นสี่สิบดีกรีกับสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านใดคันขึ้นมักสามตัวพ่อหญิงว่าให้เอาเลขหนึ่งใส่ข้างหน้า หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่เพิ่นว่า บ้านเลขที่พ่อหญิงก็คือเก่าล่ะครับผมบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด
อืม
ก็บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมคันฝันอยู่บ้านว่าได้กินได้ได้สิ่งได้ของอยู่บ้านพ่อหญิงนี่มักบ้านเลขที่ก็มักจะออกเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
เห็นบ่งวดนั้นออกห้าเจ็ดหั่นห้วย เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภน้ำหลายอยู่ตัวงวดนั้น
งวดรุ่นมาออกห้าแปด
งวดรุ่นห้าแปดงวดรุ่นไม่อีกห้าเก้าหรือหรือหรือก่อนหรือห้าเก้าเหรอ
ก่อนก่อนก่อน
โอ้ไล่แต้มกันเลย
บาดนี้มาแปดหาเห็นบ่งวดของผ่านๆมา
<laughs>
อะไร
เอาแปดห้าเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็จะสรุปตัวเลขให้ฟังเนาะครับเดี๋ยวจะเขียนใส่สมุด ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันท่านใดไม่ปกสมุดปากกากะให้แคปเอาไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแคปไว้ถ้าเบิ่งเพื่อว่าท่านใดยังชื่นชอบตัวเลขของพ่อหญิงอยู่กะบ่หลายครับงวดนี้บ่หลายเป็นเลขผีหมู่ที่เสียชีวิตโดยอุบัติเหตุครับผมมาหาปีแล้วเพิ่นมาเล่นน้ำกับบ่แน่ครับเพิ่นอาจจะเอาโชคลาภมาให้ก็ได้เพราะว่าถือเหล้าขาวขวดใหญ่มากินกับต้มอึ่งแม่ไข่ว่าซั่นเหล้าขาวก็สี่สิบดีกรีแล้วพ่อหญิงก็แปลให้เลยสี่ศูนย์สี่หนึ่งว่าซั่นคันไผมักสามตัวก็หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่นาะครับเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงสิเอาเขียนสมุดปากกาให้เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
เดี๋ยวพ่อเที่ยง ให้แม่บัวถามเพิ่นอีกแหน่
เอาถามถามเบิ่งกันสั่น
อันผีลูกชายมาหาอยู่บ่พ่อ
เพิ่นบ่มาสดนี่เพิ่นได้กิน
โอ้บ่
ชุดนี้บ่มาบ่
ได้อยากบ่เพิ่นได้กินไปแน่แล้วเพิ่นก็บ่มานะ
โอ
เพิ่นมีแต่
้
ผีน้องชายก็บ่มาบ่ค่ะ
ผู้ บ่มาเลยสดนี่บ่มาหรือว่างวดต่อไปเด้อก็บ่แน่
เออ
อันนี้เป็น
งวดนี้
อันนี้เป็นหมู่เนาะ
เป็นหมู่งวดนี้หมู่หมู่
หมู่ฮักหมู่แพงกันที่เสียชีวิตไปแล้ว
เออ หมู่ ฮักกันล่ะล่ะแต่เก่าแต่เดิมนะเป็นเพื่อนกัน
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ราคาบ่ได้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อหญิงครับผม
ครับ
แต่ความฝันดีๆตัวเล็กไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะพอเที่ยงก็มีหน้าที่มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเดี๋ยวเราจะเบิ่งให้เบิ่งครับตัวเลขที่พ่อหญิงฝันในงวดนี้เนาะครับผมเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับ บ้านเลขที่พ่อหญิงนี่ห้าสิบเจ็ดครับผมห้าสิบเจ็ดนี่ออกมาแล้วครั้งหนึ่งปีกายนี่เนาะครับผมเนาะที่ช่วงนั้นพ่อหญิงเลขเข่าสามงวดซ้อนผีลูกไส้ผีน้องไส้หรือว่าพี่ไส้ก็เหรอน้องไส้ได้เนาะมาหามาบอกครับผมงวดนี้เป็นหมู่ครับผมหมู่ฮักหมู่แพงกันถือเหล้าขาวขวดใหญ่สี่สิบดีกรีมากินกับต้มอึ่งครับผมต้มอึ่งแม่ไข่เต็มท้องว่าสั่นพ่อหญิงก็ว่าโอ้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภแล้วว่าสั่นเหล้าขาวขวดใหญ่ก็สิมีหยังก็เป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่หรือว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่พ่อหญิงบอกว่าถ้าผู้ใดมักสามตัวให้เอาหนึ่งใส่หนาเด้อหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์สี่สิเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขของพ่อหญิงประจำงวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแนวทางของงวดวันที่สิบหกครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลไปมาก็ค่อยจัดคัดกันเบิ่งความสนุกสนานไก่ใจท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะมากกระจัดครับผมก็เคยเข่าเลขเพราะหยังก็เข่ามาหลายต่อหลายงวดครับผมงวดนี้ก็บ่แน่อาจจะได้ตรงๆเป๊ะก็ได้เนาะครับผมเนาะไปมากก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเองครับผมคลิปนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคน ไปละครับผมพ่อหญิงก็ไปละครับผม